สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นั่นคือตัวของทองคำนั่นเองนะครับได้รับปัจจัยบวกมาจากความต้องการความต้องการทองคำของจีนรวมถึงค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าต่อเนื่องแบบนี้ลุ้นกันต่อได้ไหมมาตรวจสอบพร้อมกันผ่านทางช่วง Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยพร้อมกันนะครับกับทางด้านของคุณวรุษรุ่งขำครับนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Future ครับคุณวรุษสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณภัทรดลครับ
ครับผมคุณวรุษครับเราหยุดกันไปสามวันนะครับตลาดทองคำนี่ขึ้นมาสดใสทีเดียวครับคุณวรุษทะลุ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญแล้วแต่ก่อนที่จะมาดูทิศทางกันสงสัยนะครับปัจจัยอะไรจากฟากฝั่งสหรัฐที่ทำให้ทองคำยืนได้แข็งแกร่งแบบนี้ครับ
ครับในส่วนของฝั่งสหรัฐนะครับ เห็นค่อนข้างชัดนะครับ ว่าตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการอ่อนตัวลงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนในส่วนของตัวราคาทองคำให้ขยับขึ้นนะครับ พอมาดูในส่วนของสัญญาณทางด้านเทคนิคเนี่ย จะเห็นเลยว่าตัวราคาทองคำเนี่ย มีการขยับขึ้นในระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางเริ่มเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ประกอบกับราคาเนี่ยสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับ ซึ่งในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยเราจะนำราคาเฉลี่ยของ หนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นวันทำการประมาณสองร้อยวันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเส้นค่าเฉลี่ยรายปีทีเดียวนะครับ ก็พอราคาเนี่ยมีการยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันที่โซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ยยิ่งสร้างมุมมองเชิงบวกต่อราคาทองคำมากยิ่งขึ้นนะครับ ประกอบกับในส่วนของตัวเลขในฝั่งยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ จี ดี พี ของเยอรมนีหรือว่าฝรั่งเศสออกมาดีกว่าที่คาดการณ์ ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนุนนะครับ ให้ตัว จี ดี พี ของยูโรโซนเนี่ยออกมาขยายตัวกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ ซึ่งทั้งปัจจัยพื้นฐานและเทคนิคเนี่ยหนุนให้ราคาทองคำมีการทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ครับผมคุณวรุษครับแล้วเราดูสถานการณ์แบบนี้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าพอมาดูเครื่องมือทางเทคนิคหนึ่งเครื่องมือครับ อาร์ เอส ไอ เข้าเขต Overbought แล้วนะครับโอกาสในการถูกขายทำกำไรระยะสั้นๆหลังจากนี้ช่วงวันสองวันนี้มีไหมครับ
เออในในลักษณะของการขยับขึ้นของตัวราคาทองคำนะครับ ยังแนะนำให้นักลงทุนจับตานะครับ ในส่วนของแรงขายทำกำไรเนี่ย พอราคามีการขยับขึ้นแน่นอนครับ จะมีแรงขายออกมาเป็นระยะ แต่ว่าในส่วนของแรงขายต้องดูว่าแรงขายมากหรือเปล่า โดยปกติแล้วการทะยานขึ้นของราคานะครับ ถ้ายังเป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์เนี่ย แรงขายจะอยู่ครั้งละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เหรียญนะครับ ถ้าแรงขายยังไม่มากเนี่ย ก็แสดงว่าราคาเนี่ยยังมีทิศทางและก็แนวโน้มที่ดีอยู่แต่ว่าถ้าอย่างไรแล้วเนี่ยแรงขายเริ่มมาก หรือว่ามีแรงกดลงมาอย่างต่อเนื่อง ไม่มีการทำระดับสูงสุดใหม่สักสองวันทำการอย่างเงี้ยนะครับ คนที่ถือสถานะซื้อก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเหมือนกันครับ โดยในระยะสั้นเนี่ย วาย แอล จี ประเมินในส่วนของโซนแนวรับนะครับ แนวรับแรกเนี่ยอยู่โซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถ้ามีการย่อตัวลงมาเนี่ยก็มีสามารถเป็นลักษณะของเสี่ยงซื้อทำกำไรระยะสั้นนะครับ แล้วก็ลุ้นในส่วนของการขยับขึ้นทดสอบโซนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า นะครับ ตรงนี้ต้องจับตาครับถ้ายังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้เนี่ยโอกาสที่จะย่อลงมาเพื่อพักฐานในระยะสั้นๆก็มีนะครับประกอบกับในส่วนของวันนี้เป็นวันทางฝั่งสหรัฐนะครับเป็นวัน President Day หรือประธานาธิบดีก็อาจจะต้องรอปัจจัยอื่นๆเข้ามาสนับสนุนในการขยับขึ้นเหมือนกันครับแต่ถ้าผ่านโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้เนี่ยประเมินแนวต้านถัดไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืมครับผมคุณรุตครับหนึ่งคำถามเกิดขึ้นครับตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาจะมีการทะลุ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญได้เป็นเส้น สองร้อย วันนะครับตรงนี้เป็นการ confirm มุมมองที่ดีในระยะกลางระยะยาวของทองคำออกไป ถ้ามองแบบนี้ครับคุณรุตคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะหาจังหวะในการซื้อทองคำที่เป็นรูปพรรณนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นระยะกลางขึ้นไปช่วงนี้แนะนำไหมครับ
ครับอาจจะต้องรอในส่วนของการย่อตัวลงมานะครับถ้าในส่วนของตัวทองรูปพรรณเนี่ยยังมองในส่วนของการย่อตัวลงมาใกล้ๆโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับซึ่งเป็นโซนแนวรับระดับสัปดาห์นะครับก็ถ้าราคามีการย่อตัวลงมาสักระดับ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญเนี่ยหรือแถวๆระดับ สองหมื่น บาทต่อบาททองคำเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อเพื่อเป็นการสะสมในระยะกลางได้นะครับแต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยถ้าในระยะยาวจริงๆเนี่ยยังประเมินในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยยังไม่ได้เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับยังเป็นในส่วนของทิศทางขาลงถ้าคนที่มีการซื้อทองคำเอาไว้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการเก็บสะสมไม่ได้นะครับพอตัวราคามีการดิดตัวขึ้นมาอาจจะต้องมีการทยอยขายทำกำไรแล้วก็รอตัวราคาย่อลงมาแล้วก็รับซื้อมาอีกรอบหนึ่งครับ
อืมครับผม ครับผมอย่างนี้คือ confirm มุมมองเชิงบวกแค่ระยะกลางนะครับ
ใช่ครับยังเป็นแค่ระยะกลางเท่านั้นครับ
ครับผม ครับมาดูกันหนึ่งสินทรัพย์เพิ่มเติมนะครับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ครับเช้าวันนี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างทดสอบประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ จุดเหมือนกันนะครับดัชนีแม่ตรงนี้ประเมินกลยุทธ์ยังไงดีครับ
ครับในตัวในตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับก็มีการขยับขึ้นในส่วนของตามตลาดต่างประเทศนะครับกับ ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับที่มีการทยอยประกาศออกมาแล้วก็ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยหนุนนะครับแต่การขยับขึ้นเนี่ยอยากให้คนที่มีสถานะจับตาดูโซนแนวต้านระดับ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงระดับ เก้าร้อย จุดนะครับว่าจะมีปัจจัยบวกพอที่จะหนุนตัวดัชนีให้ขึ้นไปยืนได้แข็งแกร่งหรือเปล่าเพราะโซนดังกล่าวเนี่ยพอมีการขยับขึ้นยังคงมีแรงขายอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะปิดสถานะทำกำไรไปก่อนในส่วนของการเข้าเสี่ยงซื้อนะครับอาจจะต้องรอตัวดัชนีเนี่ยย่อลงมาแถวแถวระดับ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด จุดนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับการเข้าซื้อเพื่อลงทุนระยะสั้นครับ
ครับผมได้ครับคุณวรุษวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและนี่คือมุมมองทางทองคำที่นำ